ก็กลายเป็นเรื่องทีหื้อฮาขึ้นมาทันทีเมื่อทางการลา่บาบังคับให้เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเดี่ยมคำใส่เงินกีบลาาภายหลังทีมีข่าวออกมาว่าเขตลังเกานั้นห้าน่าแลกการบริการส่วนใหญ่บอ่อหับเงินกีบหับแต่เงินยวนจีนและเงินบาทไทยเท่านั้นโดยเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเดี่ยมคำ ตั้งอยู่ที่เมืองต้นผพ่งแขวงบอ่อแก้วซอปป,อปอเลาวซึ่งเป็นเขตสัมปทานของหนักลงทุนชาวจีนนั่นก็คือกลุ่มบริษัทหลอกนิ้วคัมจำกัดที่ทำการสัมปทานเป็นเวลาถึง99ปีโดยในเมื่อวันที่1ิบหาเดือนมีถุนาปี2อทานพ้นเอกวิไลหลาคำฟองรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบแห่งซอปป,อป,อปอลาว ลยเดินทางไปเห็ดเวียกอยู่ที่แขวงบอ่อแก้วและเลยมีการซีน้ำห้เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำนั้นหาใส่เงินกีบและหลังจากนั้นก็ได้มีแจ้งการออกมาโดยแจ้งการที่หาเขตรลังเกานั้นใส่เงินกีบมีเนื้อในเนื้อหาหลังนี้กุมบริษัทหลอกนิ้วค่ำจำการแจ้งการเลขที่081ทับลองออคอสามเหลี่ยมค่ำ ลงในวันที่6 6เดือนมีถุนาปี2 0 0นเถิงบรรดาหววัวหน่วยวิสาหกิจห่านค่าแม่ค่าศ้าวขายที่ลำเนินกิจการค่าขายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลียมคำํำเดืองเกี่ยวกับการนำไส้สกุลเงินกีบอิงตามขอตกลงของหลับียบการคุ้มครองเงินตาต่างประเทศแห่งศาตร์ของสอปป,อปอล่าซะนั่นจึงแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับ การนำใส่สกุลเงื่อนกีบภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเดียมคำหลังดุมนี้ข้อที่หนึ่งสินค้าและค่าบริการทั้งหมดให้มีเครื่องหมายการค่าอย่างชัดเจนอยู่ภายในเขตต้องระบุราคาเป็นสกุลเงื่อนกีบโดยอัตราแลกเปลี่ยนแม่นให้กำหนดตามอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารกลางของสอปป,ปลาาข้อที่สองทุกห้านค่าต้องไล่ติดป้ายประโยคทีว่า ส่งเสริมการบริโภคนำใส่สกุลเงินกีบให้เคียนเป็นภาษาจีนและภาษาล้าบรรดาวิซากิจและหฮานค่าสามารถมาเอาไปอยู่ที่ห้องการสภาบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเดียมคำห้อง103ข้อที่3ถ้าหากว่าวิซ่ากิจหรือบุคคลใดหามบ่อห้ยหับเอาสกุลเงินกีบในการสำรา สินค้าหรือคาบริการกรณีพนักงานของคะแนนการที่เกี่ยวของกวดพบเห็นจะไล่หายหโจกิจการทั้งหมดพร้อมทั้งปรับไหมข้อที่สแจ้งการสบับนี้แมนมีพ้นซักซิดนับแต่มือลงไลยเซ้นเป็นต้นไป ส่งในแจ้งการดังกล่าวนี่ก็คือจังยังบอทันเห็นลายเส้นซ้ำเนาะตามที่เขาระบุไว้แมนต้องมีลายเส้นเนาะแต่ว่าในแจ้งการตัวนี้ยังบอทันมีลายเส้นซ้ำมีแต่ประทับตากลุ่มบริษัทดอกยิ้วคำจำกัดเพียงเท่านั้นส่งทถกทานคิเทนแนวใดกะลองคอมเมนต์บอกกันไดนะ้เนาะโดยภายหลังทีแจ้งการลังกาวนั่นออกมาคนลราก็ฮึ่งห้าแหละประสมกับความดีใจทีจะเหตุหายเงื่อนเกียบ ในเขตนั้นมีบทบาทลายขึ้นใ้ซ้มกับตั้งอยู่ที่ประเทศแล้วแต่ว่าเฮาจะหู้ไรแนวไรหระว่าในเขตนั้นผู้คนเขาเจ้าใส่เงินกีบแท้ซึ่งคนที่หู้แน่นอนก็คือคนอยู่ภายในเขตลังลกาวนั่นน่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีแม่ค้านางหนึ่งในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำกก่าวว่า แจ้งการทีทางเขตหาหันไสเงินกีบแทนเงินยวนเงินบาทมันเป็นเดืองยากลายสำหรับ้าวค้าขายในระยงาที่เงินกีบอ่อ,อนค่าลงอย่างต่อเนื่องแบบนี้สาเหตุส่วนหนึ่งก็ย้อนว่า้าวค้าขายส่วนใหญ่นำสินค้ามาจากประเทศไทย ในเวลาเอามาขายอยู่ล่าก็ต้องตั้งราคาขายสินค้าเป็นเงินบาทเพื่อจะบอต้องไล่เอาเงินกีบไปแลกเอาเงินบาทมันขาดทุนและส่วนหนึ่งก็เป็นย่อนคนจีนอยู่ภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้มีจำนวนหลายจึงนิยอมใส่แต่เงินหยวนมาดนแล้วจะหายใส่เงินกีบแมนยากเป็นไปบอไลซึ่งทานไดกาววา อยู่ตรงเพิงเนี่ยแต่เงินฉีดอยากงานเดินไปก็ได้ตัวนี้ควายอยู่ตรงเพิงส่วนรายก็คือเงินเปิดแล้วก็ส่งมาคนจีนลายจะมีแต่เงินเดือนเงินบาทส่วนลายเมนสินค้นา,ย,า,ย,าย,ยังหา่าเอามาิใส่แต่เป็นเงินบาทเท่ากับจงได้ขายเป็นเงินบาทแล้วเงินฉีดมั็นใจแทบแล้วเขาก็บรายเหลือจุ้งเงินกดไปถือเครื่องตัวใหม่มันก็บผู้แล้วนะซ่าวเล่าอยู่ในเขตลังกาวอีกผู้หนึ่งก็ว่าว่า ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี่เห็นแต่ใส่เงินยวนพอมันเป็นเมืองจีนไปแล้วแร่ถาแมนอยู่เมืองต้นเพิงส่วนใหญ่ก่อใส่แต่เงินบาทมีการแลกเปลี่ยนเงินกันในตลาดเมือ่อคนเล่าบอกคอยใส่เงินกีบแล้วซึ่งทานได้ก้าวว่า อยู่ในเขตเห็กจะไใช้ตเงินยวนเหและใช้เงินบ้านเขาแหและเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลมันคุมบ่ได้อะเขาเอาเงินที่ไปแลกเงินบาทอยู่ธนาคารนาะสมมุติว,ว่าเขาากได้ 30, สามมื่นหนึ่งเสียธนาคารล่อยให้แค 5, ่ห้าพันมื่นเดียวเราที่เอาเงินใไชไ้ไถไปไถเสียปามจิบอี่ยป่วยไ,ไยเขาไม่ได้รับได้เงินทีแม่นะกทางลานค้นเลาอีกทางหน,นึ่งก็ว่าว่าในเขตนี้ในปัจจุบันนี้แมนไซแต่เงินยูวันทายู่เขตนอกเดือดวันทางนอกเขตเรรฐกิตพิเศษสามเลียมค่ำนั้น แม่นเขาเจ้าจะใส่เงื่อนบาทกันร้ายย้อนเงื่อนกีบอ่อนค่าถ้าจะใส่เงื่อนกีบเขาก็เอาแต่เขาจะคิดลายอัตราแลกเปลี่ยนทีสูงเกินจริงซึ่งท่านได้กล่าวว่าอยู่ในพิเศษสมเรียนเนาะเขาเจ้าจะใส้เงินหยวนแล้วก็อยู่นอกจะมีต่เงินบาทนี่เขาเจ้าใส่ก็ใส้นํำเขาเจ้าเพราะว่าการเงินกี่มันอ่อนคาราดใจเงินกีมเขาเจ้าก็เอาแต่ว่าจะไล่สูงนะเขาจะรับลูกทืน้นนะ มาถึงปัจจุบันแจ้งการทีทางเขตเศรษฐกิจพิเศษส,สามเหลี่ยมคำเมืองต้นเพ่งแขวงบอ่อแก้วไล่ออกมาในวันที่16มีทุนาปี2 0ง3นั้นก็ยังบอสามารถปฏิบัติได้เถื่อพอทางการเล่ายัางบอมีเงินตาต่างประเทศให้คนแลกเปลี่ยนได้ตามความต้องการและเจ้าหน้าทีทางการเล่าก็ยังบอสามารถติดตาม ขวดการและลงโทษผู้แลกเปลี่ยนเงินตานอกระบบไล่อย่างจริงจังยังมีการแลกเปลี่ยนเงินตาต่างประเทศอยู่ในตลาดมืดคือเก่าซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวเฮาลองไปเบิ่งและไปฟังความคิดเห็นของชาวเล่าน้ำกัน ว่าเขาเจ้าจะมาแสดงความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์ comment ของคนเลาาทานที่หนึ่งแมนเป็นคนรลาวที่อาศัายอยู่ในเขตลังกาวแหเนะ่เพิ่นได้มาคอมเมนต์ว่าโอ้ยถาเบิงยูนี่เห็นใส่แต่เงินบาทกรับยวนมายูนี่เก้าเดือนบอกเคยเห็นเงินกีบบเลยคอมเมนต์ comment ต่อมาถ้าปฏิบัติไรแท้ต้องมีฮานไล่ปิดกิจการแท่แทเฮ็ดไฮไล่เดอ บ่มีเงืนต่างประเทศไปจ่ายแล้วต่อมาทึงจะจ่ายเป็นเงืนกีบแต่ยังเอาสินค้าตั้งเป็นสกุลเงินค่าเงินต่างประเทศอยู่คือเก่าคอมเมนต์ต่อมาคือยังบอมีลายเส้นแสดงบ่ายังบอไลปฏิบัติเถือเ่อนะคอมเมนต์ต่อมาความเป็นจริงใส่บอไลในนี้ลองมาจ่ายเบิงต่อมา เมื่อนี่ไปซื้อเครื่องก่อสร้างอยู่ห้านจีนมันยังบอเอาเงินกีบซำ้ำต่อมาเขาบอกล้าขายเป็นกีบและลุบเทินเอาเงินกีบไปซื้อเงินบาทผัดขึ้นติ๊กติ๊กอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของซาวลาเที่ยดมินนํามาอ่านสรุปทานฟัง ซึ่งต่อไปนี่เห้าไปเบิงคลีบของสาวเล่าผู้ที่เคยออกมาวิจารณ์เขตเษฐกิจพิเศษทรัพย์เดียมคำว่าในเขตลังเก้านั่นเงื่อนกีบไสบ่อายยและสาวเน็ตคขาดว่าอาจจะเป็นยอนสาวเล่าคนนี้ที่เป็นสาเหตุที่เหตุให้กลุ่มบริษัทหลอกนิ้วคำจำกัดออกแจ้งการนั่นมาเดี๋ยวเห้าหนีไปเบิงขีบของเพิ่นว่าเพิ่นจะมีปฏิกิริยาแนวใดหลังจากที่ได้เห็นแจ้งการนั้น เห็นบอแต่ประโยชน์ย่อนเจ้าเด้อสามเหลี่ยมประกาศใส่เงินกีบแล้วมันก็ส้มคูวันแมนบาละสามเหลี่ยมมันเป็นประเทศลาวไม้ว่าเป็นประเทศจีนประเทศไทยอันนี้ใส่เงินยวนกับเงินบาทเออเราไปเราไปประเทศไทยแม่ไปสื่อคื่องเอาเงินกีบไปซื้อเขาไปได้เอานะแมนมาเลยอันนี้ประเทศไทยเออประเทศลาวประเทศลาวใส่ใส่เงินบาทใส่เงินใส่เงินอัตราต่างประเทศไม่ใช่เงินกีบ เงอนต้องเงินกับในสร้างเรียมหนึ่งเนาะกาขอบใจเนาะที่แบบขอบใจเนาะทางการที่ลรมาแบบว่าสามารถใส่เงินกีดได้แต่ขอบใจเนาะ,ท,แบบนะทาเสาารส็จจะาสซีเฮ็ดได้ด,ดังทีเบา้ากับเรือหนึ่งกายไห้ทางการลงมะปวดเรือการคายเรือาคายคองแน่บางคนงเครื่องเบิดอ,อ,อายุกันยังคายอยู่หันแต่ว่าเฮาผมมีหลักฐานพ่อเนาะ ผมมีรักฐานเพอ่อผมยังบริทายกิบเมียเถื่อนวัตอายุมือนั้นไปซื้อมีไปซื้อมีมากินมาอ่านเบิ้งวันปีวันปีผลิตวันปีเบิ้งอายุเบิ้งอายุอะไรยังคายโอ้ยบางทีซื้อมาเนี่ยกิบชีหามือเบิ้งอายุกับมีจะใครทางการลงไปปวดแต่ละหาดแน่เถือ่อนิ้ตอายุฮันน่หายทิมแน่ตัวนี้แหล,ละฉันล่ะฉันล่ะเงินใจฮันน่าแบบ เพื่อนเบิร์ตอายุอยู่กันยังคายอยู่ฮะดักจีค้าเห็นยังทิมซาเออซิบประมาณนี้แหละสักกะอยากห้ทางการลง,งปีกวดแน่ยเพื่อนเบิร์ตอายุไอทิม,มเพื่อนข่าวสื่ออยู่ทราบเรียมนะมันโคตรแพงมันบ่ได้ถือคืออยู่เพียงจันนะจ๊ะสื่อเพื่อนเบิร์ตอายุมากกินกินบ่ได้กับทิมแม่นบ่แหล่ะสื่อมากกับแพงเลยสื่อมากกับกินบ่ได้ก็ต้องเป็นต้องทิมแม่นบ่ละยังไงทางการลงมากวดแน่ยฮะได้มันคายเพื่อนเบิร์ตอายุอะนะ ทุกไปแน่เออสัซื้อบดิสุดธื่เออแต่ละกิจแต่ละสตาตา์ของเผือชทีามาได้นะเธอซื้อมามันกิบะนบ่ได้่นาอันนี้ก็เป็นเรื่องรล่าทั้งหมดในคลิปนี้ถูกทานคิดเห็นแนวใดคอมเมนต์บอกกันได้ขอขอบใจเมื่อทุกทานที่เขามาเบิ่งแล้วเฮามาเจอกันใหม่ในคลิปนะ้า